สวัสดีค่ะมาพบกับกวางนะคะใน channel ของ KWANGJU ค่ะ วันนี้นะคะกวางก็จะมาตอบคำถามนะคะ น้องๆนักศึกษานะคะ หรือว่านักเรียนนะที่ถามเข้ามาเยอะมากเลยว่านี่กวางใช้อะไรนะคะ รักษาพวกรอยดำรอยสิวต่างๆนะคะ พวกแบบหลังจากจบจากสิวแล้วเนี่ยมันทิ้งเอาไว้แบบว่าหนักหน่วงมากแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะใช้อะไรนะคะ แล้วประเด็นคือขอราคาแบบ จี จี ราคาแบบเอื้อมถึงได้อย่างนี้นะคะกวางก็ได้ค่ะได้กวางใช้อยู่ตัวหนึ่งนะคะและ item ที่กวางบอกนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่นี่มองใกล้ๆกันนะตัวนี้นะคะ Clean Nose Dark Spot Bright Solution Serum นะคะซึ่งตัวนี้นะซองสีม่วงเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นซองสีม่วงนะเพราะว่าเขามีหลายสูตรหลายสีนะคะก็ตัวนี้นะมันจะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีรอยดำรอยสิวอย่างกวางนะคะก็นี่แหละตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่ ถูกและดีสำหรับกวางนะตอนนี้นะคะ ตัวเนื้อเซรั่มของเขาอะเออมันบางมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบน้ำน้ำมาเป็นเซรั่มที่แบบเนื้อบางเบามากอะกวางท้ายดูเลยนะคะ จะบอกว่าราคาเนี้ยไม่ต้องแต้มแบบว่าตามจุดอะไรต่างๆคือทาแบบทั่วทั้งหน้าเลยแล้วเขาอะให้ผิวที่ดูกระจ่างใสด้วยนะเพราะว่าเขาว่าช่วยลดเลือนพวกแบบว่ารอยดำรอยสิวต่างๆเงี้ยเออแล้วมันก็มีคุณสมบัติอะทำให้ผิวอะดูกระจ่างใสด้วยฉะนั้นเราก็ ทาไปเลยทั้งหน้านะคะตัวนี้กลิ่นจะออกแบบดอกไม้แบบ ดอกไม้แบบพูดดีอะแบบเบาๆกลิ่นกลิ่นเบาๆกลิ่นจางๆไม่ฉุนอย่างนี้ก็คือทาแล้วสบายใจเนี่ยคือทาบนหน้าแล้วนี่คือแบบซึมหมดแล้วซึ่งแบบที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือทาเสร็จแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ ก็แบบว่าหน้าก็ดูมีความชุ่มชื้นขึ้นนะอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าเนี่ย จุดด่างดำจุดด่างดำของกวางแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นเป็นหลุมสิวนะแต่ว่าให้ดูจุดด่างดำที่แบบว่าเออมัน เหลือน้อยเต็มทีแล้วพวกจุดด่างดำอะไรต่างๆหลุมสิวก็อย่าวอแวกับนางนะคะแต่ว่าบางจุดก็แบบ ซน <laughs> ก็ไปแกะตรงสิวนะมันก็จะเริ่มจะอักเสบแหละแต่ว่าจะให้ดูตรงที่แบบมันเคยเป็นสิวมาก่อนอะเห็นปะ คือมันจางมากเลย แต่ว่าสิวอะก็ก็ยังมีบ้างนะคะปะปายก็คนเป็นสิวง่ายอะเนาะก็อย่างนี้ก็ต้องทำใจแต่ว่าหลังจากที่เป็นสิวแล้วอะเราก็ต้องห้ามลืมบำรุงเด็ดขาดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะ แล้วก็ปราศจากสเตียรอยด์ด้วยนะคะ ก็มั่นใจปลอดภัยใช้ได้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะหาซื้อง่ายมากตามร้านสะดวกซื้อนะคะ อย่างเซเว่นเอยอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตเอยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบครีโนสนะคะซองสีม่วงตัวนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อหาลองได้นะคะ ราคาแบบน่ารักกุบกิบมากแบบดีต่อใจมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กวางก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วคลิปใหม่คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไร หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ อะไรต่างๆนานาก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้กวางต้องขอตัวลากันไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย